ถ้าสมมุติว่า แสดงว่านี่ยังเห่ามากกว่าบางแก้วข้างบ้านนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเข้าไปเขาก็หยุดแล้วเข้าไปก็เงียบแล้ว
รบกวนหน่อยนะครับโหใส่อารมณ์น่าดูเลย
บ้างวางไว้เข้าไปแล้ว ไปเจอหน้าก็ เงียบแล้วเงียบ
เห็นแล้ว
เข้าไปก็เงียบเลย
ขี้ข่มน่าดูเลยนะไม่หรอกครับแต่ที่เราดูเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเขาสุภาพแล้วเขาคือเขาไม่ได้เห่าแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วคือเขาเช็คนะว่าผมเข้ามาแล้วเป็นยังไง
เวลาพวกเด็ก
นี่ฉี่ใส่เห็นปะเห็นปะอันนี้คือข่มนะเห็นปะฉี่ใส่ผม
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ว่า reaction ผมอะไม่เหมือนคนปกติ คือไม่เล่นกับเขาก่อนคราวเนี้ยพอมันไม่ได้เล่นใช่ไหมครับเขาก็ใช้วิธีการข่มผมด้วยการฉี่ใส่เลยเฮ้ยไอเนี้ยไม่เล่นกับฉันไม่ touching ฉันจะฉี่ใส่สักทีนึงเห็นนะสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราไปดูน้องคอกี้อีกหนึ่งตัวครับน้องคอกี้ตัวนี้นะครับอายุสองขวบครึ่งแล้วครับมีปัญหาก็คือแต่หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเห่าหนักมากเห่าทุกอย่างเห่าทุกเรื่องมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านคนมาส่งของข้างบ้านรดน้ำต้นไม้ในบ้านเองอะไรเองนะครับก็คือเห่าทุกเรื่องเลยจนเจ้าของรู้สึกว่าเป็นเป็นปัญหาหนักแล้วกลัวว่ายิ่งโตกว่านี้เนี่ยจะยิ่งห้ามกันไม่อยู่นะครับเจ้าของเขาก็ลองไปดูศึกษาตาม YouTube ตามเพจนะครับก็ลองสุ่มสอนเองมาบ้างแล้วแต่เจ้าของเขาบอกมาครับว่าเหมือนยิ่งสอนยิ่งเห่าหนักขึ้นเพราะว่าจากที่ฟังนะครับก็น่าจะเป็นการให้ขนมผิดจังหวะไปนิดนึงน้องหมาก็เลยเข้าใจว่ายิ่งเห่าเรียกมาหยุดแล้วเจ้าของก็ให้ขนมอันนี้เป็นจังหวะที่สื่อสารกับน้องหมาผิดพลาดนะครับทั้งหมดทั้งปวงครับสิ่งที่เราจะทำก็คือให้น้องหมาครับกลับมายอมรับเจ้าของก่อนครับคือถ้าจุดตั้งต้นไม่ดีนะครับน้องหมาเขาก็จะไม่เชื่อฟังครับให้น้องหมากลับมายอมรับเราก่อนครับเวลาเราบอกจังหวะที่ต่อไปสอง สาม สี่เนี่ยน้องหมาจะเข้าใจง่ายขึ้นครับเพราะว่าเขาเกรงใจเราแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการของน้องหมาตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าทุกคลิปเนี่ยวิธีการจะคล้ายๆกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยขึ้นอยู่กับสุนัขตัวนั้นๆแล้วก็เจ้าของด้วยนะครับเพราะหน้าที่ของผมคือหาจุดกึ่งกลางที่เจ้าของสามารถทำได้เองทุกวันแล้วน้องหมาเข้าใจเจ้าของครับอย่าลืมนะครับว่าสุนัขไม่ได้อยู่กับครูฝึกทุกวันครับอยู่กับเจ้าของนั่นเองเพราะฉะนั้นคือเจ้าของต้องเข้าใจน้องหมาเข้าใจจังหวะแล้วก็รู้วิธีการแก้ไขนะครับไปไปดูกันดีกว่าว่าเห่ามากๆๆอย่างเงี้ยเจ้าของจะเริ่มจับจุดและเอาอยู่ไหมไปไปเลยฉี่เต็มขาเลย
ตามเข้าไปเดี๋ยวครูเข้าเดี๋ยวครูเข้า
เห็นนะเรียกเนื้อแน่นผมไม่อุกกิ๊กกุกกิ๊กมันก็เลยรุเนี่ยมันก็แบบไปอาละวาดอย่างอื่นได้
ว่าเรา ไม่เปิดอะค่ะเขาจะเห่าเรียกหน้าบ้าน
เหมือนสั่ง
เห่าใช่ค่ะเห่าสั่งเห่าจนกว่าจะมีคนเปิด
เนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมเขาไม่จะไปยืนดมตรงที่ยืนผมยืนเห็นปะลองเรียกเนื้อแน่นเข้าบ้านได้ไหมครับ
ใช่ แน่นเข้ามา แน่น
ดูที่เขาตามเข้าตามไหมที่ผมให้เรียกอ่ะไม่ใช่อะไรนะผมอยากจะรู้ว่าถ้าเจ้าของครับกำลังชี้นำจังหวะที่หนึ่งเจ้าแน่นอ่ะมันยอมรับ
ค่ะ
accept ไหมนึกออกปะ
อ๋อ
อ่ะเห็นไหม
เรื่องแน่นเลย
พอเรียกปุ๊บสนใจนะแต่ไม่เข้าแต่
แน่นเฮ้ยเขาเห่าใช่ค่ะ
เห่าแล้วได้ขนมคราวนี้เห่าหนักเลย
ใช่
จากเห่าน้อยๆใช่ไหมแต่จิตแต่จริงๆเราตั้งใจให้แบบว่าเหมือนกับว่า
ค่ะใช่
timing ก็คือไม่เห่า
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเห่าหนัก
ใช่คือตอนแรกอะค่ะเหมือนช่วยได้แล้วพอสักพักหนึ่งก็แบบเหมือนเตลิดและเกเรกว่าเดิมอยู่ในบ้านอยู่ๆก็เห่าคือบางทีถ้ามันไม่มี
อ่าฮะ อะไรใช่ไหมครับ
ดมอีกแล้ว <laughs> ดมอีกแล้ว
ขี้ตกใจด้วยนะเนี่ย แน่นนี่เท่าไหร่นะครับสองขวบเท่าไหร่นะ
ประมาณสองขวบสี่เดือนค่ะ
สองขวบสี่เดือน เหยียบเท้าด้วยนะเนี่ยข่มเมื่อกี้ก็ฉี่ใส่ฉันทีอันนี้เธอก็สงสัยใช่ไหมว่าทำไมฉันไม่ยอมเธอใช่ไหม
อุ้ย แต่ฉี่ใส่ไม่เคยเจอ
ไม่แปลกแล้วเพราะผมไม่ได้เล่นกับเขาไงธรรมดาเข้าบ้านมาก็คือเป็นแขกที่รู้จักแน่นใช่ไหมครับก็จะเรียกแน่นว่าไงอ่าแต่เนี่ยผมทำเฉยๆไงมันก็เลยยั่วมันก็เลยฉี่ใส่
ค่ะใช่ค่ะ อยู่
ตอนเด็กๆเห่าไหมครับ
ไม่เห่าค่ะ
เห่าหนักตอนไหนอะ
ประมาณครึ่งครึ่งปีที่แล้วว่าที่เห่าหนักๆเลยอะ
สองขวบอะไรปะ
อืมประมาณขวบหนึ่งอะ
ขวบหนึ่ง
อ๋อขวบหนึ่งก็เริ่มเห่าใช่ไหมครับแล้วไอ้ที่ที่เราลองฝึกเองแล้วมันแล้วมันดูเหมือนมันพลังลงไปเรื่อยๆนี่ตอนไหนอะกี่เดือนละ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ประมาณสามสี่เดือนที่แล้วที่แบบเริ่มเอาขนมล่อ
เนี่ยตอนนี้อย่างนี้
เนี่ยอยู่ๆเห่า
เนี่ยเริ่มอย่างนี้แหละ
เออ
อ๋อแสดงว่าเวลาเขาเห่าเนี่ยส่วนมากน้องเขาจะเป็นคนเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิดออกไป
อ่ะแสดงว่ามันสั่งน้องเขาเปิดประตูสิ
ก็สั่งทุกคนให้เปิด
สั่งทุกคน
คือถ้าเปิดถึงจะฉันจะหยุดอย่างนี้ป่ะครับ
จะจะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอาแต่ใจนะ
เอาใจมากค่ะ
เนี่ยนะ
อ่าสั่งได้ช่อง skill ดีครับแต่ behave ไม่ดีเพราะเพราะเคยตีไหมเพราะเพราะเพราะตียังครับหมายถึงว่าพูดมากๆไม่ฟังกันเลยจะตีซะหน่อย
แล้วหนูอ่ะจะแบบเหมือน
ไม่เคยตีตัวนี้
อันนี้ดื้อตาใสนะเพราะว่าตอนเห่ามันก็หูลู่พอหยุดมันก็หูลู่ลองมากี่วิธีหมายถึงว่า
อ๋อ ลอง
mix and ไม่ match
ลองเอาขนมอะค่ะแล้วก็เหมือนประมาณว่าลองสั่งให้เขาหยุด ตอนแรกอะเหมือน
โชว์ให้ผมดูได้ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่าง
เนี่ยลองดู
อ๋อ
นิดนึงนิดนึงผมจะ
ก็ขนม
รอนะ
ก็จะสั่งโดยไม่มีขนมได้
รอ
แต่มันก็ทำไม่สุดนะเพราะว่ามันทำเสร็จปุ๊บมันก็ลุก
ใช่ ก็เหมือนมีถือขนมไว้อะเขาจะแบบ
มันจะโฟกัสที่ขนม
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่เห่าเพราะมันรู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องได้ขนม
โอเค คอยคอยแน่นคอย
แล้วตอนหลังอ่ะถ้าสังเกตอ่ะคล้ายๆว่า เอาขนมมาล่อแล้วก็ก็เขาโฟกัสผิดจุดนึกว่าเห่าแล้วได้ขนม
ครับ อ่าใช่เหมือนเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วว่ายิ่งเห่าอาจจะมี
ยิ่งเห่ายิ่งยิ่งเห่ายิ่งได้ขนมอ่าเดี๋ยวผมก็ตีขนม
มีโอกาสได้ขนมอยู่อย่างนี้ทั้งวันนี่หูวึงวึงวึงเลยนะ
ปวดหัว
อ่า
อ่า
เป็นเฟกนี่คือคือขมใช่ไหม
ใช่เพราะจังหวะแรกเขาเป็นคนจัดการเนี่ย
เห่าสั่งแล้วก็เห่าเปะปะมากเลยค่ะเห่ามั่ว
เห่าสุ่มบู้ว่าบู้ว่ามั่วมากเพราะข้างหน้าบ้านไม่มีใคร
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้ว่าแกเห็นบาง something
อ๋อ อย่าง Grab หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเห่าจนกว่าจะไป
ตอนเจ้าของบอกครับตอนแรกๆเนี่ยเจ้าของบอกว่าเคยใส่สาย แล้วน้องหมามันไม่ร่วมมือเหมือนมันไม่ชอบแสดงว่าจริงๆเขามีอาการต่อต้านแต่เด็กที่เกิดขึ้นมันจะมีเฉดที่เบากว่านั้นอย่างเช่นก็คือเหมือน
ใช่ เขาจะ
ดึง
มันยัง
เขาจะ
ดึงเลยตัวดึงเลย
ฝืน
ฝืน
อันนี้มันจะยอมเดินถูกไหมแล้วถ้าแล้วถ้าเป็นอย่างอื่นเป็นอะไรถึงไม่
ยอมเดินแต่ว่า
อันนี้ก็ฝืนนะบางทีถ้าเกิดเขาไม่อยากไม่อยากจะเดินก็ฝืน
ยอมเดิน อ๋อเหมือนกับว่าฉันไม่เต็มใจฉันก็ไม่ไปแล้วสงสัยใช่ไหมมันจิ๋วจังเอาอะไรมาเล่นใช่ไหมลูก
อ่า อ่า
ลาลามานั่ง
มา
อ่า
มาเรียนด้วยกัน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคุณคุณ
อ่า โอ้ยมั่วจังเลย เธอนี่แบบตกอกตกใจหมด มั่ว เห็นไหมขี้กลัวอยู่แล้ว
กลัว
กลัวจริงแล้วถ้ามุติเราจะ control เรื่องความคิดเขาหมดเราต้องรีบแก้ก่อนสามขวบนะครับถ้าสามขวบแก้ไม่ลงหรือลงเท่าไหร่เนี่ยนิสัยอย่างเงี้ยจนถึงมันตายอ่ะอีกสิบปีต้องมีอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้สิบปีนี่ตายดีแล้วกูแบบ
โหหนวกเลย
เดี๋ยวเวลาคุยกันต้องตะโกนแล้วอ่ะ
ไปเนี่ยถ้าที่ไหนคนเยอะๆเงี้ยเขาจะไปคุกไปนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ เขาเห่าก่อนไหมครับเวลาเจอ
ถ้าเกิด
ถ้าอยู่นอกบ้านไม่เห่านะคะ
ถ้าเกิดข้างนอก
หรือว่าหลังโดนตอนผมเข้าใจนะว่าเราอ่ะกำลังจะคุยกับเขาดีๆเพื่อเขาใส่ใช่ปะแต่สมมุติเราคุยกับเขาดีๆครับแล้วจังหวะมันไหลคำว่าไหลคือหนีได้เรื่อยๆ
นั่งลง
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าคุณพ่ออ่อนแอในจังหวะนี้
ได้ได้
สิ่งที่เราต้องการให้ให้เห็นภาพคืออยากให้เขาเห็นภาพที่เราไม่อ่อนแอเลยขออนุญาตคุณพ่อนะครับเดี๋ยวผมตั้งตั้งจุดให้ขออนุญาตขอกระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องอันนี้นะครับมันจะทำให้เรากำหนดจังหวะง่ายครับสมมุติว่าคุณพ่อดึงใช่ไหมครับแล้วเขาเหมือนกับว่าคุณพ่อกลัวว่าถ้าดึงอย่างเงี้ยมันรัดคอแน่คุณพ่ออาจจะดึงต่ำๆนี้
ไป
เชือกอะครับอ่าพอเชือกเป็นระดับเนี้ยปุ๊บจุดขัดไปอยู่อยู่หลังคอผมจะเรียกท่า stand by นะอ่าใช่ใช่อ่าท่า
อ่าอ่า
stand by แต่นิดนึงเพื่อให้ตรงนี้คลายตัวสิ่งที่เราทำก็คือต้องการแค่ท่า
อ่า
stand by ให้เขายอมรับเพื่อเราต้องการให้เขาดึงโฟกัสคือสนใจคนแล้วก็เดินกลับมาบล็อกเดิมอ่าระหว่างเราเก้าอี้ตัวนี้นะครับบล็อกเดิมสิ่งที่เราต้องการคือให้เขาโฟกัสเองตอนนี้เนื้อแน่นนะครับมันไม่สนใจคนมันสนใจแต่สิ่งแวดล้อมเพราะว่าสังเกตเวลาที่เราคุยกันตะแกมันมองแต่ข้างนอกเผื่อแบบจะได้เห่าสุนัขจะทำได้หนึ่งอย่างถ้าเราปรับ mindset ตัวนี้ได้ตอนเริ่มต้นได้ครับกลายเป็นว่าเวลาเขาเราอยู่ในบ้านอ่ะใครก็ได้เขาจะมองแต่เราเนี่ยอย่างไปรษณีย์มาถ้าเขาไม่มองข้างนอกมันก็ไม่เห่าเพราะมันไม่เห็นไปเลยครับพ่อค่อยๆไปครับ keep walking ครับแล้วเวลาเขาเดินตามพ่อหย่อนให้เขานิดนึงเขาเดินตามให้เราหย่อนคุณพ่อกลับมากำลังหันมาเลยมาเลยครับอ่าใช่ใช่ ถูกเอ้ยสวยแต่จริงๆมันเก่งตรงนี้มันเดินบ่อยอยู่แล้วอ่ะปุ๊บคุณพ่อหยุดปุ๊บได้หมดเลยได้หมดเลยครับตรงเสาก็ได้โอเคนั่งหรือหมอบเองโดยห้ามสั่งต่อให้ตอนเนี้ยต่อไปเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสั่งเขาเขาทำแต่เราจะไม่สั่งถามว่าทำไมเราไม่ไม่สั่งเขานี่ครับ เพราะเราอยากดูอินจากธรรมชาติว่าเขารู้สึกปลอดภัยไหมถ้าเขารู้สึกโดน control แล้วเขารู้สึกว่าปลอดภัยเห็นภาพที่คุณพ่อแข็งแรงกว่าเขาจะนั่งหรือหมอบเองสิ่งที่ผมต้องการต่อมาคือ eye contact อันนี้ยกหน้าไม่เต็มนะ eye contact คือเวลาเขายกหน้ามองครับเขาต้องยกหน้าอย่างนี้ไปข้างหน้าถ้ามันเหล่ด้วยตาแสดงว่า mindset หรือวิธีคิดเราเขาเข้าใจว่าคือเป็นบอส
อืม
แล้วเขามองดูว่าลูกน้องในฝูงเขาทำอะไรกันคราวนี้ผมจะให้คุณพ่อทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับพอเขานั่งหรือหมอบแบบอย่างนี้ปุ๊บคุณพ่อนับในใจแล้วก็เรียกชื่อเขาเสียงสูงแล้วก็ค่อยถอดออกนะครับแสดงว่าหมอบยิ่งไว้ใจครับเห็นไหม eye contact บริเวณเสาพอดีครับอ่าขอขอขอกระเบื้องตรงเสานะครับปุ๊บ แล้วเวลาเราเราเราจัดท่าครับเราให้เขาอยู่ซ้ายมือก็พอแต่เราไม่ต้องจัดนะว่าเขาต้องหันทางไหนเนี่ยเลยป่ะมันหันมาร้อยแล้วก็ชมเขาเก่งมากแล้วคุณพ่อถอดเชือกออกเก่งมากลูก
แน่น เก่งมากเลยเก่งมาก
อ่าแล้วก็ถอดเชือกออกเลยพ่อครับถอดเลย
อ้อนเลย
อันนี้ไม่ได้ออนนี่เขานี่เขาต้อนต้อนข่มนะญาติยืนตรงเสานะใจหมดเลยอ่าคุณส้มดีไม่ต้องเรียกชื่อนะครับพอเขา
เอา
standby เขาสนใจเขาจะลุกเองถูกไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือดึงเข้าไปเลยปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเราทำน้อยแต่ทำน้อยอะครับภาพจำของเนื้อแน่นเขาจะมองคุณส้มแบบแข็งแรง ร่วมมือร้อยเห็นไหมหันมาร้อย
แน่นเก่งมาก
โอเคอาการที่เขาอยู่ไหม เขาไม่มาอยู่หน้าประตูละเขาจะไม่มาเฝ้าหน้าประตู อันเนี้ยมันท่าน่ารักนะคือมันโยนให้คุณส้มเก็บธรรมดาคุณส้มจะเก็บให้มันใช่แล้วห้ามโยนทันทีเห็นปะเห็นเกิดอะไรขึ้น พอจะเก็บปุ๊บมันดันแย่งชาร์จพร้อมกัน แล้วคุณส้มด้วยหลุดมือหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วปล่อยไปอ่ะไอเนี้ยมันเข้าใจว่ามันวินอีกนะและดูมันเล่นอารมณ์รุนแรงนี่คือเล่นปกติปะ
ปกติอย่างนี้ทุกวันค่ะ
แสดงว่ามันใส่อารมณ์นะเห็นปะมันมองคุณส้มหยิบเด็หยิบเด็กตอนนี้เห็นหูไหมครับหูสามเหลี่ยม อ่าไม่ relax นะแล้วดูตาตาดุขึ้นมาเฉยเลยเดี๋ยวเราจะโยนตอนที่คุณส้มสามารถจับจังหวะเคาน์เตอร์ได้คือเราไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นนะแต่เราอยากให้เขามีการ control โยนไหมคุณส้มแล้วคุณส้มโยนกลับไปทันที ทุกครั้งถ้าคุณส้มอ่ะเป็นลูกน้องมันนะในเวลาถ้าเล่นท่านั้นที่คุณส้มรู้สึกว่าก็ฉันโยนไปมันก็กลับอ่าแต่ความหมายมันไม่ใช่นะมันเหมือนว่ามันว่างแล้วมันบังคับให้คุณส้มอ่ะ entertain มันลองดู
แน่นะ
อย่าเพิ่งโยนโอเค แล้วก็ขว้างไปเลยบอกนี่นั่นไปเอา
แน่
อ่า ปึ๊บแล้วธรรมดามันจะมาส่งไหม
มา
มาใช่ไหมครับอันนี้มันยั่วมันหลอกคุณพ่อนะเพราะว่ามันเหมือนกับกัดแล้วโยนใส่หน้าคุณพ่อ
ไปอีกไปอีก
อ่าแล้วมันยั่วใหญ่เลยนะก่อนโยนคุณพ่อเรียกชื่อเนื้อแน่นสักทีหนึ่งเนื้อแน่นไปเก็บมาอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอสักห้าวิต่อไปเนี้ยถ้าคุณพ่อโยนไปแล้วคุณพ่อเรียกอ่ะคือคุณพ่อสั่งไปเก็บ ไม่ใช่ว่าเขาบังคับเล่นแบบตะกี้พร้อมแล้วคุณพ่อเรียกชื่อเขาทีหนึ่งครับเนื้อแน่นแล้วก็ไปเก็บมาหรืออะไรก็ได้ครับ
ไป ไป
ใช่อย่างนี้เลยตั้ง reset จังหวะใหม่แล้วค่อยโยนนะครับ
ไป ไปเอามา
โอเครอบนี้เราจะโยนครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้เบรกตอนที่เนื้อแน่นเนี่ยกำลังรู้สึกสนุกและคึกอยู่ อ่ะต่ออ่ะคุณพ่อเก็บขึ้นมาเลยเก็บขึ้นมาเลยไม่โยนแล้วนะไม่โยนแล้วนะอ่ะพ่อเก็บลิฟต์เลยลิฟต์เลยใช่ถูกต้องครับ
อ่า
อ่าให้เขาง้อเราเยอะๆอันนี้คือเป็นการสอนโฟกัสในตัวเห็นไหมมันก็จะแบบ ดูแบบเฮ้ยยังไงดีอะฉลาดด้วยนะเนี่ยรู้นี่เข้าไปเธอทำทีวีหล่นนี่เธอโดนเพี้ยแน่ๆเลยนะโอ้อันนี้มันคือมันขึ้นเราอนุญาตให้มันขึ้นปกติครับโต๊ะอย่างเงี้ยขึ้นไปเอาอะไรอะหรือไม่มีอะไรแต่เราอนุญาตให้เขาขึ้นโต๊ะได้ครับ ใช่อันนี้เราจะเริ่มกระบวนการแล้วปุ๊บแล้วคุณส้มอุ้มอุ้มมาได้อุ้มมาได้อุ้มแล้วมาวางเอ่อคำว่าสวยกว่านี้คือคุณส้มต้องดึงเขาลงไม่ใช่เติมขึ้นถูกไหมพออยู่นิ่งๆพี่สองวิเดินเลย
ไปไป หมุนเนี่ยหมุนตอนนี้
ซ้ายมือค่ะเวลาที่เขาเสีย self นะครับแล้วเขาสู้ไม่ได้เนี่ยนั่งปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าถอดออกเงียบๆอย่าชมอย่าเรียกชื่ออ่าถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นไปที่เดิม แล้วเห่าอีกเองโดนอีกเอาให้เคลียร์ว่ามันโดนเรื่องอะไร ใส่เลยนี่แหละยิ่งเขาทำบ่อยครับมันจะเปิดโอกาสให้เราจบกับเรื่องนี้ไวขึ้นถ้าถูกเก็บจังหวะดีๆพอนั่งหมอบรู้เฟนนะหนึ่งนับเองแล้วก็ถอดออกเงียบๆครับให้มันเช็คมันอยากเช็คเช็คเลยสิบครั้งก็สิบครั้ง อ่าเห็นไหมไหมจะเริ่มคิดเห็นไหมเห็นไหมใครบอกมันพวกนี้ไม่ฉลาดมันฉลาดแต่ว่าเราอ่ะบอกจังหวะมันไม่ถูกเห็นเพราะว่ามันไม่ได้ get อะไรเลยครับมันต้องไปที่เดิมแล้วก็เห่าอีกแต่ตอนนี้ครั้งที่สองมันไป make sure ว่าไอ้เรื่องนี้หรือเปล่าวะมาได้ไหม แต่เราอะเก่งนะเราหัวไวนะน่าจะโดนสักสามสี่รอบก็น่าจะรู้แต่ละเรื่องแล้วมั้งลูกที่ผมอยากจะให้ทำเช้าและเย็นนะครับเพื่อให้เขาอะจดจำให้ไวที่สุดว่ามีการแสดงตัวเช้านะมันจำไวขึ้นพัฒนาไวขึ้นแล้ว job ของเราจะได้จบเลยไวๆคำว่า job ของเราคือไม่ต้องมาทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องแบบระยะยาวแบบเป็นอาทิตย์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 บอกถ้าเรา stick discipline หรือว่า stick มันได้ร้อยสิบครั้งคือสิบครั้งจริงๆครับสี่ห้าวันอะมันจะ fade ไวมาก
คือแน่นอาจจะเข้าไปหาเขา
อ่าต้ม
ไม่ไม่มันจะไม่เห่ามันจะไม่เห่า
ไม่เอา
เราจะเอาเห่าเราจะเอาเห่าเห็นไหมไม่เห่าไม่เห่าเราก็ไม่ทำอ่าเราก็จะเปิดโอกาสให้เขาแบบคิดครับว่าเฮ้ยมันจะโดนเพราะเรื่องอะไรบ้างทำตามที่ผมแนะนำจริงๆสิ่งที่คุณพ่อกับคุณส้มจะได้จากเนื้อแน่นก็คือการ standby ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเจ้าเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแข็งแรงของคุณพ่อกับคุณส้ม
แล้วการจับ
ไปมาม่ามาแล้ว
เออได้
เออไปหามาม่า คือกฎกติกาคือให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือครับถ้า standby อย่างนี้ปุ๊บมันอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับอ่าเห็นเห็นเห็นมัน stuck ไหมครับเขาหยุดแสดงว่าเขาลองดูว่าถ้าหยุดแล้วคุณออมจะทำยังไงอ่าเวลาเขาเดินตามคุณออมต้องหย่อนถูกอ่าใกล้ๆเว้น space สักคืบนึงอ่าสวยๆแล้วหย่อนถูกถ้าเราถูกปุ๊บเราจะรอนั่งช้านั่งเร็วขึ้นอยู่กับ mindset วิธีคิดนะปุ๊บอย่างเงี้ย นับห้านะครับเรียกชื่อเนื้อแน่นเสียงสูงแล้วชมด้วยเพราะว่านี่คือครั้งแรกเนื้อแน่นเก่งมากใช่ใช่เพราะมันรู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันมันโดนลิงก์มันจะมีประโยชน์อย่างนึงคือเขาจะไม่กลัวเราโดยตรงแต่ถ้าเราใช้วิธีตะคอกหรือซีครับโดยที่จากเราโดยตรงอ่ะมันจะกลายเป็นไม่ไว้ใจเรากฎกติกาเดิมถ้าเห่าใส่สายแต่ถ้าเริ่มไม่เห่าเราจะ support ด้วยการให้ขนมแต่เวลาให้ขนมครับเราก็ยังให้อยู่นะแต่เราต้องให้ตอนที่เขาไม่ได้ก่อเรื่องหรือมีเสียงเลยแม้แต่ครั้งเดียวเก่งมากเนื้อแน่นแล้วก็ขนมให้ เอาให้ชัวร์หน้ารถเราเนี่ยแหละครับในโซนบ้านเลยครับไม่ต้องให้เขาออกไปนะครับเนี่ยเราก็เดินตรงนี้ครับเนี่ยแค่ตรงนี้เองเพราะว่าเราต้องการรถหนึ่งคันก็ตรงนี้ได้ ฮะใส่เลยใส่เลยคุณส้มยืนคู่กันดีๆนั่งหรือหมอบนับห้าแล้วค่อยถอดนะเพราะว่ามีคนอยู่ไงแต่ว่าแบบก็เหมือนปล่อยนั่งหมอบละ
ใช่
นับห้า เห็นไหมมันพยายามกระสายอ่าแล้วมันพยายามหนีเข้าบ้านเลย เรียก คุณส้มเรียกมันก่อนแล้วค่อยเปิดประตูไปเนื้อแน่นเข้าบ้านเราต้องการจังหวะหนึ่งเท่านั้น
เราต้องเข้าก่อนนะคะหรือว่า
แค่เรียกก็ได้ครับ
แน่นเข้าบ้าน
อ่าแล้วเปิดเลยถูก กินน้ำประชดประชันเล่นน้ำร้อนนะเดลูกอันนี้นี่ผมสอนให้อ่ะเฉยๆนะสมมุติว่าเขากัดอยู่ใช่ป่ะแล้วมีจังหวะที่เขาเผลอปล่อยหรือว่าเราแยกได้อ่ะให้พูดว่าขอเก่งมากอ่าพร้อมไหม
แล้วก็เดินหมุนกลับมาอีกที
หยุดตรงเสาค่ะช้าๆรอก่อนนะลูกนะนารานะจับไว้ก่อนนะคะ เอ
นาราเขารู้งานนะ
อ หนึ่งสองสาม
เอาไห
เอาไม่เป็นไรเวลาเบรกถ้าสมมุติว่าธรรมดาเขาจะเห่าสมมุติเราเห็นเหตุการณ์นี้จะเห่าใช่ไหมครับแล้วเขาไม่เห่าอ่ะเราเพิ่ม support ด้วยการให้ขนมถ้าเขาทำตัวดี
อ๋อ
อ่ะอย่างเงี้ยลองขนมกันแล้วเก่งมากเก่งมากเนื้อแน่นแล้วให้ขนมถ้าสมมติว่าเขาต้องเห่าอยู่แล้วนะแล้วอยู่ๆเขาไม่เห่าอ่ะเราจะให้ขนมอ่ะถ้าไม่เห่าฉีดน้ำฉีดน้ำแล้วไม่เห่าเรียกเนื้อแน่นเสียงสูงทีนึงเนื้อแน่นเก่งมากแล้วให้ขนมหนึ่งชิ้นอ่าแล้วให้ขนมใช่ถ้ามันเริ่มปรับได้แล้วหรือจังหวะฟุกไม่เห่า ทำแบบตะกี้ แน่นเก่งมากแล้วขนมไปกินมันจะได้ support ว่าอ๋อมันยิ่งเงียบโอกาสยิ่งมีผมสนใจว่าเขามีโฟกัสกับอะไรถ้าผมฝนโฟกัสกับเราผมถือว่าโอเคแต่ถ้ารู้ปัญหาหลักเราตอนนี้คือการเห่ามั่วครับเห่ามั่วปุ๊บคือกฎกติกาเดิมเห่าคือโดนแต่ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่ยอมเห่ากับที่เคยเห่า ชมแต่ผมว่าโอเคแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มาอยู่ตรงนี้ผมว่าโอกาสการมองอะไรมันก็จะหายไปครับค่อยๆหายแล้วก็เราทำให้เขาอะออกมาจากบริเวณนี้ได้บ่อยๆครับหน้าประตูบ่อยๆอะ
ดีอยู่เนี่ยนะ
ผมจะชิน
อยู่
สามขวบเพราะว่าเพิ่งรู้เหมือนกันถ้าสามขวบแล้วไม่ได้
กดทีเดียวก็เมื่อกี้ที่คุณส้มเห็นก็คือครั้งที่หนึ่งและสองมันไม่ได้เห่ามุดกดทีเดียวปุ๊บแล้วมันแบบไม่ได้เห่าคุณส้มมุดหยิบขนมไม่ทันอ่ะคุณส้มชมมันก่อนเลยเก่งมากแล้วคุณส้มก็หยิบขนมอ่า
ใช่เงียบ อืมแล้วก็เดินต่อ
ใช่เพราะเราจะสอนให้น้องหมาคิดให้เขาเลือกครับว่าเขาอยากจะได้อะไร เสียอะไรหยุดยังไง แต่แต่ถ้าเรามองในมุมมุมหนึ่งนะถ้าผมยังไม่กลับผมถือว่าแปลกหน้าถูกไหมแล้วมันกล้านอนอย่างเงี้ยแสดงว่าที่คุณส้มคุณพ่อซ้อมมันมาหมายถึงว่าเมื่อกี้ มันเข้าใจนะว่า น่าจะคุมสถานการณ์อยู่
อืม
คนแปลกหน้าอย่างผมอยู่อ่ะมันก็จะกล้าหลับเพราะธรรมดาปกติถ้ามุดน้องหมายังมี mindset หรือวิธีคิดว่ามันเก่งที่สุดครับ มันจะไม่ยอมนอนนะวันนี้ถือว่าผ่านเพราะมันหลับใส่เลยแบบประมาณว่าเอ้ยฉันไม่ได้เก่งกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นก็คงน่าจะเอาผมอยู่เอาสถานการณ์ตรงนี้อยู่ก็มีหลายจุดที่คุณส้มทำได้โอเคเลยนะข้างหน้าก็สำเร็จเป็นทีหนึ่งละอ่าข้างในบ้านนี่ยิ่งไว
อืม
แล้วก็มีจังหวะที่กดกิ่งอ่ะมันมีจังหวะสตาร์ทเอาจริงๆครับคือไม่ได้ให้มันเห่าให้มันเข้าใจกับพฤติกรรมตัวใหม่
เดี๋ยวลองดู
อ่ารัวสามทีแบบครั้งที่สามมันติดแตกเพราะครั้งหนึ่งสองมันยังอยู่
แต่นั่งนี่ก็คือ